ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลครับพี่ต๊อบ
เฮ้ยหาอะไรกินกันปะ
ได้พี่กินข้าวกัน
ช่วงนี้อยากกินอะไรแบบโอเคดีๆดีๆแปลกๆหน่อยเว้ย junk food ไม่เอานะ
อ๋อไม่มีไม่เอาแล้ว junk food ผมมีร้านแนะนำพี่เดี๋ยวผมพาไป
เฮ้ยจัดไปได้ขอเด็ดๆพี่อยากกินอะไรดีๆให้ชีวิตหน่อยโอเคปะ
แต่ว่าเดี๋ยวผมพาพี่ชายผมไปด้วยนะอีกคนนึง
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวส่ง location มา
โอเคครับพี่เจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันน้องโอเค
ครับพี่สวัสดีครับ
เอ๊ะอะไรของมันวะแล้วไม่ลงรถวะ สวัสดีครับอาเซีย
โอ้ เอ้ย
มาเร่งช่วงคณะต้องกี่โมงครับผม
ไปไหนกันหมดเนี่ยคน อุ้ย
โอ้โห
วันนี้ฮะผมพาคุณมาที่นี่
ครับ ผมบอกคุณว่าผมอยากจะกินอาหารดีๆผมเบื่ออาหารปกติจังฟู้ดทุกอย่างผมเบื่อ
นี่แหละอาหารดีๆอยู่ที่นี่
แปลก
วันนี้
เด็ดใช่ป่ะ
เมนูดีๆทั้งนั้นผมบอกเลย
ก็ต้องใส่สูทมา
ดูการแต่งตัวต้องแบบนี้
ก็น่าสนใจนะผมว่า
แน่นอน
สวัสดีก่อนไหมยังไม่ได้ทักทายเลย
เอาได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมไวพจน์ครับ
ผมยิ่งยงครับผม
พวกเรา
นะ นะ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 
เฮ้ยมา ไม่แต่ว่าสูตรวันนี้เนี่ยแนวเป็นแบบ casual
ผม create มาคือเจอตรงไหนผมก็ซื้อเลย
ตรงนี้อย่างที่บอกแล้วฮะรายการเราเนี่ยทำกิจกรรมทุกอย่างมันโหดเร็วดี
ครับผม หาอะไรมีหมดเราทำกิจกรรมที่มันใช้แรงไปเยอะละ
พักนิดนึง
เรามานั่งเฉยๆใช้ปากขยับอย่างเดียว
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหมู สำหรับ Adrenaline คนติดมัน X นะฮะ
พี่ชายผมก็มาคนหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะพาไปเจอ
อันแน่ชวนพี่ชายมาด้วย
แน่นอนแต่ก่อนหน้าที่จะไปเจอพี่ชายผม
ยังไง
ไปดูรีซอร์สไตล์ก่อนวันนี้เราจะมากินใช่ไหมรีซอร์สไตล์ยังคงหนักแน่นและเน้นเรื่องของฟิตเนสต่อไปแต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรครับเดี๋ยวไปดูกัน
ฮ่า ฮ่า ออกแล้ว
นี่ยก weight เหรอ โอ้โหไปฮะดูรีซอร์สไตล์กันเลย สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรีซอร์สไตล์นะฮะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับผ่านไปแล้วกับเรื่องของล้อยางนะครับสัปดาห์นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าพี่ตั้มนะครับมีอุปกรณ์ชิ้นไหนให้เราได้มาฝึกกันเดี๋ยวเราไปเจอพี่ตั้มกันก่อนเลยฮะรออยู่ทางนู้นแล้วไปเลย วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่ตั้ม
วันนี้อยู่ในหมวดในเรื่องของการฝึกความเร็ว
speed
อุปกรณ์ที่เราใช้คือมียางมีนวมแล้วก็มีเป้าสำหรับการออกแรงออกหมัดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแบบฝึกแรกเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของกลุ่มกล้ามเนื้อด้านบนอย่างเดียวเหวี่ยงแขนอย่างเดียว นี่ครับงอศอกนิดนึงแล้วส่งขึ้นนิดนึงครับไม่ใช่ต่อยตั๊กแตนครับมา
โอเค โอเคครับผม
ไปครับไป ไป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 ครับ ไป 5 4 3 2 1
แขนใช่ไหมความเร็วแขนครับผม
ครับผม ทีนี้เป็นการในเรื่องของความเร็วของขาบ้าง
speed ครับผม
เราจะล็อกลำตัวด้านบนแขนให้นิ่งเลยขาทำงานอย่างเดียว
ครับ
โอเคพร้อมครับสุกเข่าไปข้างหน้าเลยครับ
ครับ
ไป
ฮึบฮึบฮึบ
ตามองหน้าตามองหน้าหลังตรงนี่ครับ ล็อกตัวไว้ 5 4 3 2โอเคครับ
ครับผมแบบที่สองหมดไปแล้วอันนี้แบบที่สามครับพี่
แบบที่3
แขนขาร่วมกัน
ผสมสารกันเลยแต่ว่าเราจะให้เวลาพักคือจากการสไลด์เท้าไปด้านข้างซ้ายขวาถอยหลังช่วงนี้พักช้าๆแล้วก็กลับมาทำตรงนี้ด้วยความเร็วประมาณ5วินาทีแล้วก็เปลี่ยน ครับไปครับปุ๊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 บ5 4 3 2 1
เอาละครับผมจบกันไปแล้วนะฮะเกี่ยวเรื่องของ speed นะครับผมก็มีทั้งการใช้นวมออกจากแขนใช้ขาในการดึงเข่าสูงอะไรเงี้ยนะฮะรวมทั้งหมดเลย mix กันนะครับลองเอาไปฝึกดูครับผมประยุกต์ใช้เอานะฮะพวกนี้มันหาได้ไม่ยากอยู่แล้วไม่ต้องเข้าฟิตเนสก็ได้ครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ